ยางด้วยน้ำหนักของรถด้วย คิดว่าเปลี่ยนยางอย่างเดียวไม่น่าจะหาย ข้อควรระวังเลยคืออย่าพยายามแบบ emergency lane change หรือเปลี่ยนเลนเร็วๆ เพราะว่าตูดนี่ตูดออกเยอะเหมือนกัน โอ้แต่ว่าผมว่าช่วงล่าง ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ต่างกันนิดเดียวแหละ อาจจะ น้ำหนักที่เบากว่าอาจจะทำให้ feel มันดีกว่า ยวบน้อยกว่า แต่ว่า feel ก็คือนุ่มเหมือนกัน เพราะฉะนั้น หลังจากที่ขับมา 2 รุ่น รุ่นกลาง รุ่นเริ่มต้น นะ ก็ยังเป็น feel ที่ น่าจะเหมาะสำหรับสายนุ่ม แต่ว่าถ้าสายบู๊เดี๋ยวต้องลองดูว่า performance ที่เป็น โช้คอัพแบบปรับความหนืดได้จะดีขึ้นไหม จะหนึบ firm ขึ้นไหมต้องมาดูกัน แต่อย่างหนึ่งที่ชอบเลยพอรถจอดตากแดดนานๆ การมีเบาะที่มันเป่าลมได้ ระบายความร้อนได้มันก็สบายหลังเหมือนกันนะ ต่อให้เบาะคันนี้มันจะเป็นสีดำนะ ซึ่งอมความร้อนประมาณหนึ่งแต่ว่าก็โอเค feel ไม่ได้ต่างกันเยอะมากสำหรับรุ่น Dynamic แล้วก็รุ่น Premium แล้วก็แรงสั่นสะเทือนเล็กๆ เก็บได้ดีกว่ารุ่นพรีเมียมนิดนึง เนื่องจากว่าคันนี้เป็นล้อ 18 ยางแก้มหนากว่า ไออาการตึงๆ ตังๆ เล็กๆ ที่มาจากพื้นถนน เก็บได้ดีกว่ากันนิดเดียว แต่ว่า feel ช่วงล่างไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้น ก็ต้องมาดูว่าราคาจะต่างกันเยอะไหมนะสำหรับพรีเมียมแล้วก็ Dynamic สำหรับคนที่อยากเล่นตัวเริ่มต้นก็จริงๆ ภายในเท่าที่ดูเนี่ยออปชันไม่ได้ต่างกันเยอะมาก แต่ว่าถ้าอยากวิ่งได้ไกลๆ ก็ แน่นอนว่าต้องเป็นรุ่นพรีเมียม แบตของรุ่น Dynamic ตอนนี้ 60%วิ่งได้ 311 กิโลเมตร setting พวงมาลัยทุกอย่างเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ อ๋อ สปอร์ตปล่อยมาได้ถึง 140 กิโลวัตต์ ในขณะที่ Eco ปล่อยออกมาที่เท่าๆกัน 141 กิโลวัตต์เท่าๆกัน แรงม้าปล่อยออกมาเท่ากัน เพราะฉะนั้น มันจะต่างกันแค่ในเรื่องของการตอบสนองแค่นั้นเอง มันจะไม่ได้ปรับการปล่อยกำลังของมอเตอร์ได้เหมือนพวก EQS พอมาเป็นขับหลังรู้สึกว่า แรงมันลงพื้นได้เยอะกว่า Atto 3 กดออกตัวไป น้ำหนักเทลงหลัง ซึ่งเป็นล้อที่เอาไว้ขับเคลื่อน เพราะฉะนั้น มันจะไม่มีอาการแบบฟรีทิ้งเหมือน Atto 3 ซึ่งก็เป็นข้อดี